กราบลงก่อน ต่อไปตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาศสันตุ
วินาศสันตุ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
สังกาดปีเดือนไม้
สังกาดปีเดือนไม้
เจ้าผู้ใหญ่ราศี
เจ้าผู้ใหญ่ราศี
ดวงดีอันประเสริฐ
ดวงดีอันประเสริฐ
ย่ามเมื่อผู้ขา
ย่ามเมื่อผู้ขา
ถือขันสมมา
ถือขันสมมา
ยกขึ้นวางคิว
ยกขึ้นวางคิว
10 นิ้วขอวันทา
10 นิ้วขอวันทา
ขอสมมา
ขอสมมา
คุณยายสวยปัฏฐา
คุณยายสวยปัฏฐา
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่
ญาติเสื้อพระวงศา
ญาติเสื้อพระวงศา
ย่ามเมื่อผู้ขา
ย่ามเมื่อผู้ขา
ทำไปมาอันบกร
ทำไปมาอันบ่คอ
ได้จับต้องถึงหัว
ได้จับต้องถึงหัว
ตกใจกลัวย่านสั่น
ตกใจกลัวยานสั่น
ใจสะบั้นเราเสียที
ใจสะบั้น
คิดไปมาอันบ่ชอบ
คิดไปมาอันบ่ชอบ
ได้ตอบคอยและเถียงควง
ได้ตอบคอยและเถียงควง
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
บ่ได้เจตนาก็ดี
บ่ได้เจตนาก็ดี
บาปเพราะโทโส
บาปเพราะโทโส
บาปเพราะโมโห
บาปเพราะโมโห
บาปเพราะโลโภ
บาปเพราะโลโภ
บาปแต่โบราณกรรม
บาปแต่โบราณกรรม
บาปปีนี้
บาปปีนี้
บาปเดือนนี้
บาปเดือนนี้
บาปในเวลานี้
บาปในเวลานี้
อย่าได้มีแก่ลูกหลาน
อย่าได้มีแก่ลูกหลาน
โอกาสา
โอกาสา
ขมามะพันเต
ขมามะพันเต
โอกาสา
โอกาสา
ขมามะพันเต
ขมามะพันเต
โอกาสา
โอกาสา
ขมามะพันเต
ขมามะพันเต
ให้ท่านหัวหน้าบอยศิริชัยได้ กล่าว จงปากจงคว่ำอันใดเคยล่วงเกินคุณยายพา ลูกวงของเฮาได้ว่าจงปากจงคว่ำเอา
ยาย บอยเด้อ มื้อนี้พาลูกน้องมาทุกคน มาขอขมายาย สิ่งใดที่ลูกหลานทุกๆคนได้ล่วงเกิน โดยเจตนาบ่เจตนา จำได้ก็ดีจำบ่ได้ก็ดี ต่อหน้าหรือลับหลังก็ตาม ขอให้ยายอโหสิกรรมให้ลูกหลานผู้เคยมาอยู่มากิน มาใช้ชีวิตอยู่นำเฮา ทุกๆคนมื้อนี้มา เคารพศพยาย มาส่งยาย ให้ยาย ไปสู่สวรรค์อย่าได้ห่วงอย่าได้กังวล แล้วก็ให้อวยพรให้ลูกหลาน มีความสุขความเจริญ ให้คณะหมอลำใจเกินร้อย เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป คือพรของยายที่ได้ให้ มา ตลอด ตั้งแต่น้อย จนมาตั้งวง ยายก็ได้เห็นหมดทุกอย่างแล้ว ก็อย่าห่วง ให้ยาย ได้ไปอยู่หม่อง เขาบ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อ ไปอยู่เทิงสวรรค์ เบิ่งแยงลูกหลานปกปักรักษาอวยพรให้ อยู่ตลอด สิ่งใดที่เฮ็ดบ่ถูกบ่ต้อง ยายอโหสิกรรมให้ทุกๆคนอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม สาธุ
ทาง หัวหน้าบอย ศิลปินหลาน และก็หัวหน้าวง ผู้พา ลูกน้อง คณะศิลปินหมอลำใจเกินร้อยขอขมา ศพคุณยาย ทางท่าน กราบอีกเทื่อหนึ่งพร้อมกัน ลูกหลานกราบพร้อมกัน จากนี้ ลูกหลาน สิได้ฟ้อนให้เบิ่งเด้อยาย ลูกหลานได้แต่งโต เหลื่อมยุบยุบยาบยาบมาฟ้อนให้เบิ่งเทื่อสุดท้าย ได้มาส่งยาย ไปสู่หม่องดีหม่องงาม หม่องสุคติภูมิ หม่องสนุกสุขสำบาย ข้าวบ่ได้หา ปลาบ่ได้ซื้อ ถือว่าลูกหลานได้มาส่งแล้วบ่ให้